สวัสดีครับผมน้าจบเป็นช่างเจาะลูกโบว์ลิ่งวันนี้น้าจบจะมาเล่าเรื่อง ลูกโบว์ลิ่งยี่ห้อ ebonite หนึ่งในแบรนด์ที่เก่าแก่และมีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดในวงการโบว์ลิ่ง ใครที่อยู่ในวงการนี้มานานคงไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของแบรนด์นี้ ผมเองได้รู้จักกับ ebonite ตั้งแต่เริ่มเข้ามาทำงานเกี่ยวกับการติดตั้งเครื่องโบว์ลิ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ตอนนั้น ebonite ถือเป็นแบรนด์ใหญ่ที่ครองใจผู้เล่นทุกระดับ ตั้งแต่มือสมัครเล่นจนถึงนักกีฬาอาชีพ มาดูกันครับว่า ebonite มีประวัติความเป็นมาและเทคโนโลยีอะไรที่ทำให้เป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ จุดเริ่มต้นของ ebonite ebonite ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า โดยบริษัท ebonite International ในเมืองฮอปกินส์วิลล์ รัฐเคนทักกี้ ประเทศสหรัฐอเมริกาชื่อ ebonite มาจากวัสดุ ebonite ซึ่งเป็นวัสดุที่แข็งและทนทานคล้ายยางแต่ผ่านกระบวนการที่ทำให้มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับไม้ ในช่วงแรก ebonite เริ่มจากการผลิตลูกโบว์ลิ่งที่เน้นความทนทาน ก่อนจะพัฒนาสู่การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงและตอบสนองความต้องการของผู้เล่น ยุคทองของ ebonite ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถือเป็นยุคทองของ ebonite ลูกโบว์ลิ่งหลายรุ่นถูกใช้แข่งขันในรายการระดับโลก และเป็นตัวเลือกยอดนิยมของนักกีฬาอาชีพ หนึ่งในจุดเด่นของ ebonite คือการพัฒนาเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เช่นการใช้วัสดุยูเรทาน cover stock ในช่วงปลายยุค แปดสิบ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนวงการโบว์ลิ่งไปอย่างสิ้นเชิง ลูกโบว์ลิ่งรุ่นที่สร้างชื่อเสียงในยุคนั้น เช่น The Gyro หนึ่ง หนึ่งในลูกโบว์ลิ่งที่เปิดตัวด้วยเทคโนโลยีใหม่ ebonite Nitro รุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในหมู่ผู้เล่นมืออาชีพ เทคโนโลยีเด่นของ ebonite ebonite เป็นผู้นำด้านการพัฒนาเทคโนโลยีในวงการโบว์ลิ่ง หลายครั้งที่พวกเขานำเสนอสิ่งใหม่ที่สร้างความเปลี่ยนแปลง เช่น หนึ่ง Urethane Cover Stock วัสดุผิวที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะและการควบคุมลูกบนเลน สอง จี บี Good Bowling Series วัสดุผิวที่ถูกพัฒนาขึ้นในยุค สองพัน ซึ่งให้การตอบสนองต่อพื้นผิวเลนได้หลากหลาย สาม Dynamic Core Technology เพิ่มพลังในการกระแทกพินช่วยให้ผู้เล่นได้คะแนนสูงขึ้น ความเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน ในปี สองพันสิบเก้า บริษัท Brunswick Bowling ได้เข้าซื้อกิจการของ ebonite International ซึ่งรวมถึงแบรนด์ในเครืออย่าง Hammer Columbia สามร้อย และ Trax ด้วยแม้จะเปลี่ยนเจ้าของ แต่ลูกโบว์ลิ่งของ ebonite ยังคงรักษามาตรฐานและนวัตกรรมที่ตอบสนองผู้เล่นได้ดี รุ่นที่โดดเด่นในปัจจุบัน ปัจจุบัน ebonite ยังคงพัฒนาลูกโบว์ลิ่งที่เน้นประสิทธิภาพสูงและดีไซน์ทันสมัย เช่น ebonite Aero ใช้เทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยให้ลูกเคลื่อนที่ได้ลื่นไหลบนเลน ebonite Polaris รุ่นที่เหมาะสำหรับเลนที่มีน้ำมันหนัก Game Breaker Series รุ่นยอดนิยมที่เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของนักกีฬาหลายคน ทำไม ebonite ถึงเป็นแบรนด์ในตำนาน จากประสบการณ์ของผม ebonite ไม่ได้เป็นเพียงแค่แบรนด์ลูกโบว์ลิ่ง แต่เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์วงการโบว์ลิ่ง ความทนทานเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและการตอบสนองต่อผู้เล่นทุกระดับทำให้แบรนด์นี้ยังคงได้รับความนิยมเสมอ หากคุณกำลังมองหาลูกโบว์ลิ่งที่มีคุณภาพและประสบการณ์ยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี ebonite คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม วันนี้น้าจบขอลาไปก่อนเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ตอนหน้า ถ้าพี่ๆเพื่อนๆต้องการเจาะลูกโบว์ลิ่งนึกถึงน้าจบช้าแต่ชัวร์